สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมบ้านเดี่ยว บรรยากาศดีๆแบบนี้ อยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี คุ้มค่าอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยสำหรับครอบครัว หรือลงทุนทำกิจการให้เช่ารายวัน ก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนให้กับผู้สนใจได้เช่นกัน วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าชมบ้านเดี่ยวสองชั้น พร้อมสระว่ายน้ำบนพื้นที่ สองร้อย ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตร กับ หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ ภายในตัวบ้านยังมีโซนห้องครัว ห้องซักรีด บริเวณภายนอกยังมีสระว่ายน้ำขนาด สี่คูณสิบ เมตร ลึก หนึ่งจุดสี่ เมตร และพื้นที่จัดสวนขนาดย่อม สามารถจอดรถได้ สี่ คัน ที่สำคัญบรรยากาศดีมาก ผู้สูงอายุและน้องๆ จะได้รับอากาศที่มีคุณภาพอีกด้วย ตัวบ้านออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโดยเจ้าของบ้าน ผู้เป็นสถาปนิกประสบการณ์ สี่สิบ ปี หลังนี้ควบคุมการสร้างด้วยสถาปนิกเจ้าของบ้าน ภายใต้คอนเซปต์ สร้างบ้านเพื่อคนที่เรารัก ทุกพื้นที่ของตัวบ้านต้องกว้างขวางและคุ้มค่าที่สุด จุดเด่นของบ้าน ห้องนอนจะได้วิวพาโนรามา เห็นบรรยากาศภายนอกได้อย่างสดชื่น บริเวณสระว่ายน้ำเป็นระบบสระน้ำเกลือ ด้านหลังสามารถตกแต่งเป็นห้องรับรองได้อีก หากผู้สนใจคิดจะลงทุนก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนได้เลยจ้า ทำเป็นบ้านพักพูลวิลล่าให้เช่ารายวัน ก็สามารถรองรับลูกค้าได้ถึง ยี่สิบ คน หรือจะใช้เป็นโฮมออฟฟิศที่ใช้พักอาศัยและเป็นสถานที่ทำงาน ด้านการออกแบบก็ล้วนเหมาะสม หรือกลุ่มยูทูบเบอร์จะใช้เป็นสถานที่ทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็มีพื้นที่และจุดถ่ายทำมากมาย หรือจะใช้เป็นสตูดิโอให้เช่า กับบรรดากลุ่มช่างภาพ นางแบบนายแบบ นักแสดง ก็สร้างรายได้ให้กับผู้สนใจได้เช่นกัน การเดินทางสะดวก สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็น ห่างจากถนนสาย สามสี่หก เพียง เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากถนนกรุงเทพจงถนอม เข้านครปฐม สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากถนนกาญจนาภิเษก สิบหก กิโลเมตร เดินทางไปเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ สามสิบ นาที เดินทางไปมหาลัยมหิดลศาลายา สี่สิบ นาที เดินทางไปเมืองทองธานี สี่สิบห้า นาที เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุ้มค่าที่สุด นับเป็นบ้านที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างแท้จริง รอให้คุณเป็นเจ้าของ สนใจมาชมบ้านจริง สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ติดต่อคุณเอมมี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก หนึ่ง หก ไลน์ ไอ ดี at ที เอช property investor.